สวัสดีค่ะ วันนี้ก็แม่ก็พามากินสุกี้นะคะทุกคน เป็นสุกี้แห้ง วันนี้กินมังสวิรัตินะคะ ซึ่งก็คือเป็นวันพระนั่นเอง วันนี้เราก็มานั่งกินอยู่ที่ร้าน เออร้านอะไรนะ ที่สันติธรรมนี่แหละค่ะทุกคน แต่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้เราทานมังสวิรัติ เพื่อนเราก็เลยกินก๋วยเตี๋ยวไปนะคะ ทุกคน จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกอย่างเงี้ยนะคะ วันนี้เราก็เลยสั่งกินสุกี้แห้งใส่แต่ไข่อย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน เขาก็ทำให้นะคะ ทุกคน เจ้าเจ้าของร้านก็ใจดีมาก ถ้าวันพระส่วนมากเราจะไปจะไม่ค่อยกินไปกินข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราจะเกรงใจร้านค้านิดนึงนะคะ ทุกคน ที่ดูแก้วน้ำนี่สิทุกคน แก้วนี่เป็นขันเงินนะคะ คือสวยมาก คือเล็กๆอ่ะ เพิ่งเห็นนะคะ ทุกคน ร้านนี้เราก็ผ่านไปผ่านมาบ่อยมาก แต่ว่าเพื่อนพาไปนะคะ ทุกคน แล้วก็แก้วน้ำของเขาก็คือน่ารักมากอ่ะ เพื่อนก็นั่งกินอยู่ข้างหน้านะคะ ทุกคน ซึ่งไม่สามารถถ่ายกับเพื่อนได้ เพราะว่าคนเยอะ แล้วก็แอบมีมุมนี้นิดนึง แล้วก็นั่งถ่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน ถ่ายไปกินไป เรื่องของเรื่องก็หิวอะค่ะ หิวมาก วันนั้นเป็นวันพระ แล้วก็ไปวัดมาแล้ว ไปกับเพื่อนนี่แหละค่ะ ทุกคน ไปกันสองคน ก็เลยมานั่งกิน ตอนนี้ตอนที่เรากินนี่ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าจะเที่ยงแล้วนะคะ นางกินไปก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยนะคะ ทุกคน คือสุกี้แห้งของเขาก็คืออร่อย เขาทำได้อร่อย ถ้าแบบว่าถ้าไม่ใช่ อ๋อ ถ้าไม่ใช่ <laughs> ถ้าไม่ใช่วัน วันพระนะคะ เราก็จะไปสั่งกินแบบว่า ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก หรือว่าโต๊ะ เอ่อ ก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน จะมีน้ำใสด้วยนะ แล้วก็ผักของเขาก็ให้หยิบเองนะ วันนี้ก็กินง่ายๆไปก่อนนะคะ ทุกคน เพื่อนแอ้ก๋วยเตี๋ยวชามละสิบห้าบาททุกคน อยากลองไหมด้า คือถ้วยเล็กๆ คือถ้วยน่ารักมาก คือปริมาณก็ไม่ได้น้อยมากนะคะ ที่เรากินอยู่นี่ก็คือเป็นสุกี้แห้ง สุกี้แห้งก็อีก เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกราคาหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว ถ้าก๋วยเตี๋ยวก็ชามละสิบห้าบาท มันร้อนนะคะ ทุกคนกินไว้ไม่ได้ ซึ่งเพื่อนของเราก็แต่ว่าถ้ากินเสร็จเราก็รีบไปเลย เพราะว่ามีงานรออยู่ ก็คือก็คืออร่อยนะ ค่อนข้างอร่อย ลูกค้าเข้าออกตลอดนะคะทุกคน วันหน้าเราก็จะพาน้องวอนไปนะคะ เราจะไปกินก๋วยเตี๋ยว ทุกวันเราก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วล่ะค่ะทุกคน แล้วก็อยากเปลี่ยนบ้างนะคะ แต่ส่วนมากเนื้อเนื้อนี่เราก็จะไม่กินนะคะ เราจะกินหมู หมูนี่กินอยู่ ลูกค้าเข้าออกเข้าออกตลอด แล้วก็เขาบอกว่ามีขนมถ้วยด้วย ซึ่งอยากกินมาก อยากกินขนมถ้วยมาก เอาวันนี้วันพระคนทำไม่มาส่งเงี้ยค่ะ ร้านค้าก็ไม่มีให้ลูกค้านะคะ ก็เลยอดขนมต้มไปเลย เขาก็ผัดแบบแห้งๆให้นะคะ ทุกคน รสชาติก็คืออร่อยแล้วอ่ะ ไม่ต้องปรุงเพิ่มอะไรอีกเลย มัน มันก็เป็นตรงมุม มุมสี่แยกเล็กๆนะคะ นี่ ทุกคนข้างหลังเนี่ยคือลูกค้าเข้าเยอะมากอะร้านของเขาก็มีหลายอย่างนะ มีก๋วยจั๊บ แล้วก็มีกระเพาะปลาอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคน ถ้าใครได้ผ่านมานะคะ อยู่แถวสันติธรรมนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด เออ ร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรนะ อ๋อ ร้านก๋วยเตี๋ยวอยุธยา ถูกแล้ว ร้านก๋วยเตี๋ยวอยุธยา ถ้าไปวันอื่น ก็จะรีวิวให้อีกนะคะ เพราะว่าวันนี้เรามากินแบบมังๆ กินวุ้นเส้น เหมือนวุ้นเส้นผัดแห้ง ว่าสุกี้แห้งก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เขาไปผัดให้แบบ <sighs> ดีมากอะ ดีมาก ดีมากจริงๆ แล้วก็เขาก็จะมีกากหมูด้วยนะทุกคน กากหมู ถ้วยเล็กๆอ่ะ เขาก็จะทอดกากหมู จะมีกระเทียมกับใบเตย ซึ่งเพื่อนอ่ะ เขาอาจจะไปกินบ่อยอ่ะ เขารู้หมดเลย เพราะว่าเราไปครั้งแรกอ่ะ แล้วเราก็ไม่ยังไม่ค่อยรู้อะไรเลย แล้วทีนี้นางไปหยิบกากหมูมาด้วยนะ นางบอกว่าอร่อย ชิมเลย ชิมเลย นางก็คงเผลอลืมไปเลย เพราะว่าเรากินมังอยู่ นางว่าเธอชิมเลย ชิมเลย อร่อยนะ นางไม่ได้กินถ้วยเดียวนะ กินสองถ้วยค่ะ กากหมูอีกหนึ่งถ้วยค่ะ แล้วก็มีผักสดให้ด้วยนะคะ เนี่ยลูกค้าเข้าบ่อย ลูกค้าเข้าตลอดนะ เพราะว่าเราเห็นนางกิน เราก็ว่า เอ๊ะ สี สีของก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นๆแบบนี้ อืม มันก็น่าอร่อยนะ อย่างเงี้ย เราก็ว่า เออ ถ้าไม่ใช่วันพระเราก็จะมาลองนะ เนี่ย เพราะว่าเราก็แต่ละร้านมันความอร่อยไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่ใครชอบนะ แต่ว่าถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ เรากินได้ตลอดอยู่แล้ว ไม่ว่ากินทั้งวันก็ได้นะคะ มื้อเช้า มื้อเย็น มื้อเที่ยง อ่า อะไรกินได้หมด เพราะว่าชอบกินเส้นมาก คือแม่ก็ลืมยกน้ำให้ดูนะคะ แก้วน้ำของเขาน่ารักอะ ทุกคนน่ารัก <laughs> ที่ใส่เสื้อสีแดงนี่นะคะ ทุกคนคือแบบแต่งตัวเรียบร้อยค่ะ ก็คือไปวัดนะคะ นี่เออนี่ไง แก้วน้ำของเขาทุกคนดูสิ เนี่ยแก้วน้ำคือน่ารักอ่ะเนี่ย เป็นแบบนี้คือชอบอ่ะ ชอบชอบ เพิ่งได้เห็นนะ เพิ่ง เออ ไปหลายๆร้านแล้ว เราก็เพิ่งได้เจอแบบแก้วน้ำแบบเนี้ย คือตื่นตาตื่นใจสำหรับเรา <laughs> สำหรับคนอื่นไม่รู้นะคะทุกคน แต่เราก็บอก เอ๊ะ มันน่ารักดี เพิ่งเห็น เพิ่งได้เห็นเนี่ยนะคะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ